แต่วันพุธนะวันเสาร์ตลาดเย็นวันพุธตลาดเช้าวันพุธจะอยู่ฝั่งนู้น
ใช่
ฝั่งแม่น้ำ
วันนั้นพี่ก็ยืนอยู่ใกล้ร้านผม
จริงป่ะ
พี่มองไม่เห็นผม
โอ้โหอ้าววันนี้เห็นแล้วนะเราเจอกันแล้วโอเค ดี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 นี่ครับดู นี่ไหนพี่ยกโชว์หน่อยตัวไหนขาว200นี่ครับโอ้โหเอา นี่โอ้โหเอาฝาก FC นะร้านนี้นะใครอยากกินมาลองนะร้านนี้ก็เด็ดนะครับลูกค้าการันตีแน่นอนครับเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่นะขา200ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเคเนาะ
บางทีก็มี100 กว่าบาทก็มี
เนาะ
ครับแล้วแต่ไซส์
โอเคนี่เราดูกันถ้าจะเป็นร้านแบบรถอย่างนี้นะปกติขายที่ไหนบ้างวันอื่นอ่ะ
ตลาดหน้าโลตัสครับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์หน้าโลตัส
ส่วนวันธรรมดาจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ก็ถนนคนเดินครับ
ถนนคนเดินอ๋อเราก็เคยเจอกันประจำอยู่แล้วนี่
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวเราขออนุญาตเขาขออนุญาตเฮียเขานะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกนี่ร้านนี้อร่อยจริงนะ นี่ครับดูนี่ หลายอย่าง อ่ะผมสั่งเพิ่มอ่ะเนี่ยขายยังไงไส้อย่างนี้ขายยังไง ชุดนี้อ่ะชุดนี้เดี๋ยวผมเอา อ่ะ รวมไส้ขาหนึ่งกับรวมไส้ ขายยังไง
ไส้ขายตั้งแต่
50 บาท
ถ้าสมมติว่าพี่ซื้อถุงเนี่ยก็เพิ่ม20 บาทขึ้นไป
อ่ะเอา
แต่ถ้าเป็นถุงธรรมดาก็
250 ขา200กับ50 บาทได้ไหมอ่ะ
ได้
งั้นลูกค้าสั่งก่อนอ่ะ ให้ลูกค้าก่อนนะ
ปีนี้กะว่าเอาถึง2 ล้านคนนะพี่
ฮะ
พี่ก็ล้านกว่า
ตอนนี้ก็ร้านพอดีพอดี
ผมดูอยู่ประจำ
เออ ครับ อันนี้แบ่งขายลูกค้าก็ถุงละ40 50เหมือนเดิม
ถุงละ60 บาท
อ๋อ60 บาทนะโอเค ครับ วันนี้เข้ามาแนวแบบรถพ่วงข้างเลยนะครับ นี่ ครับ
พี่สั่งได้เลยนะครับ
โอ้โห
สั่งได้เลยนะพี่นะสั่งได้เลยจ้ะ ผมพี่เอาราดข้าวนะครับผมครับใส่ไข่ไหมพี่ครับใส่ไข่2 กล่องนะจ๊ะ ถ้าเป็นใส่กล่องก็40 บาทพี่
อ๋อใส่กล่อง40 บาท
ครับ
แล้วจับใส่ชุดอย่างนี้เลยนะ
ใส่ไข่เพิ่มเป็น50 บาทเพิ่มไปละ10 บาท
อืม
พี่รอแป๊บนะ
ครับน่ากินมากกินหอมมาก ครับก็จะมัดอย่างนี้
ของพี่อ้วนเขาเอาขาหนึ่งใช่ไหมพี่เอาขาหนึ่งใช่ไหม
โอเคครับผม
ครับแล้วก็ไข่ห้า